สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันด้วยวิกฤตการณ์พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินมีราคาแพงขึ้นทำให้ผู้คนหันมาใช้พลังงานแก๊ส LPG และ NGV ทดแทน เพราะว่าแก๊สทั้งสองชนิดนี้มีราคาถูกกว่ามากค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าการใช้แก๊ส LPG หรือ NGV ทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิง อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์อย่างรุนแรง เช่น หัวเทียนบอดเร็ว วาล์วของเครื่องยนต์อาจเกิดการสึกหรอ ทรุดหรือยันเร็วกว่าปกติ ไปจนถึงขั้นวาล์วอาจแตกหักได้ เพลาลูกเบี้ยวเกิดการสึกและอาจหักได้เช่นกันค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะทำให้เครื่องยนต์มีลักษณะอาการคือ เครื่องยนต์เดินสะดุด เครื่องยนต์เดินไม่เรียบ อัตราเร่งลดลง เครื่องยนต์ไม่มีแรง สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น โดยรวมจะทำให้เครื่องยนต์มีอายุการทำงานที่สั้นลงกว่าปกติ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า 1. เชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV มีลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน กล่าวคือ น้ำมันเชื้อเพลิงก่อนที่จะนำมาใช้ในเครื่องยนต์ได้ ต้องมีการปรุงแต่งและเติม additive หลายชนิดลงในน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เช่น สารป้องกันสนิม สารป้องกันการกัดกร่อน สารรับแรงกดแรงกระแทก ที่จะสามารถรับแรงกดแรงกระแทกจากการเปิดปิดวาล์วไอดีและวาล์วไอเสีย ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานค่ะ แต่สำหรับแก๊ส LPG และ NGV เราไม่สามารถปรุงแต่งหรือเติม additive ใด ๆ ที่ช่วยป้องกันการกัดกร่อน ป้องกันสนิม รวมไปถึงไม่สามารถเติมสารรับแรงกดแรงกระแทกใด ๆ ในแก๊ส LPG และ NGV ได้เลยค่ะ อีกทั้งแก๊สยังมีลักษณะเป็นไอแห้ง ไม่มีสารหล่อลื่นและออกฤทธิ์เป็นกรด เชื้อเพลิงแก๊สไม่สามารถปรุงแต่งเคมีใดๆ เพื่อช่วยในการสึกหรอของโลหะ เช่นเดียวกับเชื้อเพลิงน้ำมัน จึงทำให้เกิดการสึกหรอของเครื่องยนต์ที่สูงมากจากการใช้งาน 2. แก๊ส LPG และ NGV เมื่อเกิดการจุดระเบิดในเครื่องยนต์แล้ว จะให้ค่าความร้อนที่สูงกว่าการใช้เชื้อเพลิงเบนซิน 2-3 เท่า และความร้อนที่สูงมากนี้จะยิ่งเป็นอันตรายต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะที่บ่าวาล์วคือเมื่อวาล์วของเครื่องยนต์ได้รับความร้อนที่สูงขึ้นมาก โลหะก็จะนิ่ม อ่อนตัว และเมื่อเกิดการกระแทก วาล์วก็จะเปลี่ยนรูปทรงและทรุด ความร้อนที่สูงมากนี้จึงเป็นตัวการและเป็นอันตรายที่ทำให้บ่าวาล์วทรุดอย่างรุนแรง 3. ในด้านของโลหะวิทยา ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์จะยังไม่สามารถออกแบบโครงสร้างของโลหะ ให้มีความแข็งแรงทนทาน ต่อค่าความร้อนที่สูงมาก จากการจุดระเบิดด้วยเชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV ได้ และความร้อนที่สูงมากนี้ก็จะทำให้วาล์วและบ่าวาล์วอ่อนตัว ยุบตัวและเปลี่ยนรูปทรง ไปจนถึงแตกหักได้ทำให้เครื่องยนต์มีอายุการทำงานที่สั้นลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ในอดีตน้ำมันเบนซินจะมีสารตะกั่วผสมอยู่ ซึ่งสารตะกั่วนี้จะเป็นตัวช่วยป้องกันการสึกหรอของบ่าวาล์วได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่าสารตะกั่วจะก่อให้เกิดมลภาวะที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นสารก่อมะเร็ง นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นสารปรุงแต่งหรือ additive ที่ผสมลงในน้ำมันเบนซิน เป็นสารที่ช่วยป้องกันแรงกดแรงกระแทก ป้องกันการทรุดตัวของบ่าวาล์วและเป็นสารที่ใช้แทนสารตะกั่ว และก็ได้มีการใช้กันแพร่หลายทั่วโลกค่ะ จนมาถึงยุคการนำเชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV มาใช้ในเครื่องยนต์แทนน้ำมันเบนซิน แต่ว่าการใช้แก๊ส LPG หรือ NGV เพียงอย่างเดียว จะทำให้เกิดวาล์วทรุดและปัญหาอื่นตามมาอย่างรุนแรงค่ะ จึงได้มีการคิดค้นสารสังเคราะห์หรือ additive ขึ้นมา เพื่อช่วยป้องกันการสึกหรอของบ่าวาล์วงั้นเรามาทำความรู้จักบริษัทผู้คิดค้นและผลิตสารดังกล่าวกันค่ะ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันบริษัท flashlube ประเทศออสเตรเลีย เป็นบริษัทหนึ่งที่ได้คิดค้นและผลิตสารสังเคราะห์จำพวกสารทดแทนสารตะกั่วที่ใช้ผสมในน้ำมันเบนซิน และคิดค้นสูตรเฉพาะ flashlube Valve Saver ที่ใช้ร่วมกับเชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV เป็นสารรับแรงกดแรงกระแทก ป้องกันการสึกหรอ ป้องกันวาล์วทรุด มีสารชะล้าง ป้องกันสนิม ป้องกันการกัดกร่อน ช่วยลดความร้อนที่ผิวโลหะ โดยไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์แคตาลิติก และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ได้ผ่านการทดสอบแล้วว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการสึกหรอของบ่าวาล์วและชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้จริง จากสถาบัน HTW ในประเทศเยอรมนี และในปี 2011 ที่งานแสดงสินค้านานาชาติ LPG กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ flashlube Valve Saver ได้รับรางวัลที่ 1 ในหมวดหมู่อุปกรณ์เสริมสำหรับการใช้เชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV ในรถยนต์ รวมถึงได้รับการรับรองด้านสิ่งแวดล้อมจากสถาบัน TUV ค่ะ จากประสบการณ์อันยาวนานกว่า 20 ปีของ flashlube Valve Saver ทำให้ flashlube Valve Saver มียอดการส่งออกไปหลายสิบประเทศทั่วโลก และมียอดขายดีอันดับหนึ่ง flashlube Valve Saver มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเครื่องยนต์ที่ดัดแปลงมาใช้เชื้อเพลิงแก๊ส LPG และ NGV เพื่อปกป้องเครื่องยนต์ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เหมือนกับที่ท่านได้ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันเบนซินค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้ flashlube Valve Saver ว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ที่ดัดแปลงมาใช้แก๊ส LPG หรือ NGV ให้ติดตั้งอุปกรณ์คือ ติดตั้งกระปุกน้ำมัน flashlube Valve Saver ไว้ที่ด้านหน้าเครื่องยนต์ ที่กระปุกจะมีวาล์วควบคุมปริมาณการไหลของน้ำมัน flashlube ต่อจากวาล์วลงมาจะมีท่อทางเดินน้ำมันข้างหนึ่ง ต่อติดกับกระเปาะแก้วที่มีไว้สำหรับการสังเกตปริมาณการไหลของน้ำมัน ส่วนที่ปลายท่อน้ำมันอีกทางหนึ่ง ให้นำไปต่อเข้าที่ด้านหลังปีกผีเสื้อ เพื่อให้น้ำมัน flashlube Valve Saver ถูกดูดเข้าไปพร้อมกับอากาศผ่านลิ้น ID เข้าไปยังกระบอกสูบได้โดยตรง จะเห็นได้ว่าการใช้ flashlube Valve Saver เป็นสิ่งจำเป็น เมื่อคุณใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากแก๊ส LPG และ NGV เพราะ flashlube Valve Saver จะช่วย ป้องกันและลดการสึกหรอของวาล์วและบ่าวาล์วให้กับเครื่องยนต์ ลดความร้อนให้กับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ ยืดอายุการใช้งานของหัวเทียน ทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆให้กับเครื่องยนต์ ป้องกันการเกิดสนิม ป้องกันการกัดกร่อน หล่อลื่นกลไกต่างๆของวาล์ว ประหยัดพลังงาน ลดค่าซ่อมบำรุง และเครื่องยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม Flashlube Valve Saver ผลิตจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ได้พิสูจน์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้รถยนต์ในประเทศออสเตรเลีย และอีกหลายสิบกว่าประเทศทั่วโลกแล้วว่า สามารถป้องกันวาล์วทรุดและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้จริง การสลับกลับมาใช้น้ำมันเบนซินจะช่วยป้องกันวาล์วทรุดได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ค่ะ การสลับกลับมาใช้น้ำมันเบนซินนั้นนะคะ ก็จะทำให้การสึกหรอของวาล์วที่สูง จากการใช้แก๊ส LPG หรือ NGV สลับกลับมาสึกหรอในลักษณะปกติของการใช้น้ำมันเบนซินนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันเบนซินจะช่วยป้องกันการสึกหรอของวาล์วจากการใช้แก๊ส LPG และ NGV ได้นะคะ จึงทำให้ผู้ใช้รถเชื่อมั่นว่าในเครื่องยนต์บางรุ่นมีความแข็งแรง และวาล์วได้ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นการสึกหรอของบ่าวาล์วจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ทำวาล์วค่ะ การขับขี่ที่ใช้งานหนัก มีการลากรอบเครื่องยนต์สูง อาจรวมไปถึงการจัดปรับของวาล์วอัตโนมัติ เหล่านี้เป็นปัจจัยหรือตัวแปรที่ทำให้เกิดการสึกหรอของวาล์วแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยวาล์วจะยันที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 กิโลเมตร โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนหากใช้เชื้อเพลิง NGV LPG ตามลำดับค่ะ และนี่คือ flashlube สารสังเคราะห์ที่จะมาช่วยยืดอายุการใช้งาน ประหยัดค่าซ่อมบำรุง เพราะ flashlube ผลิตจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สามารถใช้ทดแทนสารตะกั่วที่มีอยู่ในน้ำมันเบนซินได้อย่างปลอดภัยค่ะ